สิ่งที่ต้องทำหลังรู้ว่าพ่อตัวเองเป็นโรคหัวใจ ก่อนหน้านั้นนะคะเราได้ทราบข่าว พอเราทราบข่าวแล้ว เราเองก็มีความตายกันทุกคนน่ะ เราก็เลยบอกให้ท่านออกกำลังกาย กินของอร่อยๆ อันไหนที่ท่านทำได้ค่ะทำเลย ไม่ต้องรอ ตอนเช้าบอกว่าอยากใส่บาตรอยากทำบุญก่อนตายใช่ไหมคะ ก็ลุกมาทำใส่บาตรตอนเช้าเลยค่ะ ไม่ต้องรอแล้วณช่วงนั้นนะคะ ซึ่งพอเราได้แนะนำท่านไปนะคะท่านท่านก็ทำตามแล้วก็มันคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนะคะ เพราะว่าก่อนตายกันทุกคนนะคะ ทุกคนต้องการบุญจากที่ว่าเราไม่เคยเห็นท่านยิ้มนะคะ ท่านก็ยิ้มอย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าบุญหนุนนำท่านอยู่ทำให้ท่านนะคะ อยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็อยู่กับเรานานอยู่ประมาณจักเกือบปีอะค่ะ ซึ่งพออยู่อยู่ตรงจุดนั้นแล้วนะคะ เราเห็นคุณคุณค่าตรงจุดนั้นนะคะว่าการที่เราให้กำลังใจหรือว่าการที่เราโทรคุยกับท่านทุกวันทุกวันทุกวันนะคะมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด เพราะว่าคนแก่แล้วนะคะ เขาไม่ต้องการอะไรมาก นอกจากกำลังใจจากลูกๆ หรือแม้แต่ได้ยินเสียงลูกๆหลานๆนะคะ มันคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนะคะ เงินทองก็ซื้อไม่ได้ แต่ณตอนนั้นก็คือเราก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่าน ก็คือดูแลท่าน อยากกินอะไรเราก็ให้ท่านกินอ่าอยากไปเที่ยวไหนเราก็ให้ท่านไปเที่ยว นั่นคือสิ่งที่แบบมันคือสิ่งพิเศษที่สุดอยู่กับเรามาอีกสักพักใหญ่ๆ ถึงได้จากเราไป นั่นคือแบบมันก็เสียใจกันทุกคนนะคะ แต่ว่าความเสียใจนั้นนะคะทำให้เรามุ่งมั่นทำแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็อยากทำให้ท่านนะคะ ถึงแม้ว่าท่านอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ โรคหัวใจก็คือแบบมันล้มแล้วก็คือมันตายเลยนะคะ มันไม่สามารถที่จะรอเวลาได้ ลูกๆหลายคนที่ยังมีพ่อแม่อยู่นะคะ รีบทำแล้วก็รีบให้ความสุขแล้วก็สร้างคุณค่าให้ท่าน แล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆ เพื่อที่จะให้ท่านอยู่กับเราแบบได้สบายใจนะคะ ไม่ต้องให้ท่านจากเราไปแบบทุกข์ใจ อยู่กับเราแบบอย่างมีความสุขนะคะทำให้เรารู้คุณค่าตรงจุดนั้น แล้วก็เราก็อยากที่จะทำให้ท่านสบายใจตรงจุดนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือหลายคนนะคะคงคิดว่าพ่อแม่จะอยู่กับเรานานไม่นะคะ เขาจะอยู่กับเราไม่ได้นาน เพราะว่าอะไรล่ะคะ โลกเดี๋ยวนี้ก็คือมันมีอะไรอะยิ่งยุคโควิดมาด้วยใช่ไหมคะพ่อแม่ใครยังอยู่อะค่ะ ก็ลูกๆก็จงช่วยกันดูแล แล้วก็ให้ความรักความความเอาใจใส่ดูแลท่านตรงจุดนั้น ถึงแม้ว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ช่างนะคะ แต่ตรงนั้นก็คือพ่อแม่ต้องการกันทุกคน คือเขาไม่อยากได้เงินทองนะคะ เขาอยากเพียงแค่ว่าลูกสบายดีหรือเปล่า พ่อแม่เป็นยังไงบ้างก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขาเท่านั้นเองอะค่ะ มันคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่พ่อแม่ต้องการ แต่ลูกๆให้หรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นทุกคนนะคะว่าลูกๆสามารถทำได้ตรงจุดนี้ค่ะ บอกรักพ่อกับแม่ทุกวัน พบกันคลิปหน้านะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ